สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ วันนี้พามาดูจารย์สนครับ จารย์สนมากลร้องนะพี่น้องนะ เออนี่กลร้องนี่กลร้อง เขาให้กลร้องนะเนี่ย กลร้องนี่ลึกประมาณสามเมตรนะพี่น้องนะ อยู่กับ SUMITOMO ครับ เอส เอช หนึ่งร้อยสามสิบขีดหก รุ่นใหม่ไฟแรงครับ SUMITOMO เนี่ย ดูความเร็วของเขาครับ โอ้ยหอนพี่น้อง วันนี้อาจารย์สนหนีมาขับนี่ซะแล้ว <laughs> เพราะว่าบาสุน ชะงักไว้ก่อนครับวันนี้ไม่ได้ทำงานหนึ่งวัน ฝนตกครับ แต่ก็มีบางทีมที่เขาทำงานอยู่นะครับ วันนี้เสียคริสก็เอาโซ่เจ้ามาร์คไฟไป เปลี่ยนครับซื้อโซ่ใหม่ ก็เลยหยุดงานหนึ่งวัน แต่อาจารย์สนมานี่ได้สองวันแล้วครับ เก็บงาน วันนี้น่าจะเสร็จครับ นี่ขุดไปถึงเทเลอร์ตรงนี้เอง ก็ไม่รู้ว่าจะได้ขุดอีกหรือเปล่า เต็มครับโอ้ย จวดจัดเลยพี่น้อง ฝีไม้ลายมือถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับ เร็วมากครับนี่ SUMITOMO แต่ปัจจัยหลักก็อยู่ที่คนควบคุมครับอืม ดูครับ วืบ โอ้ อาดว่ะกำยกกำยกเลยไหม แจ๋ว ก็น่าจะวันนี้หรือพรุ่งนี้ครับเออไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนครับวันสองวันนี่แหละอาจารย์สนก็จะได้ไปที่นู่นคืน โอ้ เพราะว่าเสียแพรมีงานอยู่นี่ประมาณสองวันครับ ก็ขุดตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ ดูครับดูครับดูความเร็วครับ โอ้ความลึกประมาณ สองเมตรห้าสามเมตรครับประมาณสามเมตร รถดำหกคัน Sumitomo เอาอยู่ครับ เสียแพรก็จัดเทรลเลอร์มาใหม่ครับ ฮีโน่ครับ โอ้หอยโม่นี่ก็ดูสวยใช่ย่อยครับ แต่ถ้าทำสีฟ้าเหมือนโกเบนี่ผมว่าหลงกันเลยนะ เอาเรียบร้อยครับ แหมเขาขับรถใหม่ก็เดินบิดปืดปาดปืดปาดเลยปะ โอ้ล้อขวางหรือเปล่า เอาเรียบร้อยครับ ไม่รอดครับพี่น้อง โอ้ดินทรายครับ ข้างล่างค่อนข้างจะน่วมอือหือโอ้เหม็นคัด โอ้เหม็นคลัดเลยครับ โอ้ยเบิ่งกล่องอยู่พี่แม่ เพิ่นขุดไปพี่แม่โอ้คนเรื่องเลยวะ อีหยังนี่เชิญเขาปักให้อยู่พี่เจ้าก็ขุดไปพุ่น เขาปักให้อยู่พี่แม่นบ่ เบิ่งล่องเขาล่องเขาไปสะพุ่นเนาะ ขุด ฮะ โอ้แล้วสิง้อไปทางไหนอ่ะนี่ ดูว่าเล็งมาจากโน่นนะพี่น้องนะ <laughs> เขาปักหลักอยู่อาจารย์สนขุดไปพี่แม่ โอ้ บอกคือบอกคือ ฮะ อีหยังคือ <laughs> โอ้ ตาเบี้ยววะ โอ้พเนกวีก อาจารย์สนบอกว่าเขามาปักให้ทีหลังครับ โอ้ นี่ครับ เปลี่ยนเหลี่ยมเปลี่ยนทรงไหม ทางนั้นไปไม่ได้ก็เปลี่ยนเหลี่ยมใหม่โอ้ โอ้จะเสียงทางไหนพี่น้อง เดี๋ยวมาดูความไวครับเที่ยวนี้ วับ อันนี้หมุนสักครึ่งรอบเลยนะพี่น้อง สำหรับใครที่ใช้ไอโม่อยู่นะครับ ก็จะรู้ๆกันอยู่ว่า ความเร็วของขนาดไหน ไม่ช้าครับพี่โม่เนี่ย ไอโม่นี่เร็วมาก ประหยัดน้ำมันด้วยครับอาจารย์สนบอกประหยัดน้ำมัน จริงแต่ยุคนี้สมัยนี้ครับน้ำมันแพงแพง รถไหนประหยัดน้ำมันก็รถนั้นก็จะเหลือเยอะหน่อย กำใส่กำใส่เลยครับ เข้าใกล้ไม่ได้ครับ รถดำถอยมาก็ลำบากครับทางดินทรายเงี้ยครับ งานเที่ยวครับงานเที่ยว เสียแพรมีงานก็อาจารย์สนก็ไม่ช่วยครับก็งานช่วงนี้มันก็ซาซาแล้ว ทางนี้หมดงานก็กลับไปลุยงานหลวงต่อครับอาจารย์สน มีงานทางไหนก็ไปทางนั้นครับ โอ้ เสแพมีรถดำอยู่หกคันครับ <coughs> ไม่มีรถร่วมนะครับพี่น้อง แมคโคร รถดำพร้อมครับ เดือเดือเลยจ้างแต่ลูกน้องกับเติมน้ำมัน เดี๋ยวจะให้ดูในร่องครับเที่ยวต่อไปครับเที่ยวนี้ไปก่อนไว้ พังลงไหมเนี่ย ผมว่าไม่เหลือหรอกขุดแบบไม่มี slope เลยอ่ะ เต็มครับ รออีกสองคันครับ เทในบ้านครับ ขุดติดหมู่บ้านเลย เทใกล้ๆ ฮะ อ๋อ เป็นไงครับมักไฟแล้วครับ SUMITOMO คือบ่
ทั้งหมดเลยเลย
อ๋อ
ไม่ลูกเจ้าเนาะ
มันมาเริ่มใหม่เลยบ่ กลับจากนี่ไปพุ่นก็เป็นเริ่มใหม่พุ่นอีกคือเก่า เสร็จบ่มื้อนี้ เอาแค่สุดนี่นะ แล้วขุดทางไหนอีกเนี่ย ขุดแค่สุดมึงนี่ โค้งไปพุ่น ไม่ใช่ขุดโค้งแบบนี้ ขุดขุดฮะ มาจากบ้าน จะไปซื้อของ อย่าสนครับ คนนั้นคนละม้วนก็รถเก่ากับรถใหม่เนาะ มักไฟมันก็เถ่าแล้วเว้ย อ่ะโอเคครับก็ <coughs> รอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับ นี่นี่ไปก่อนฮ้อนแดด จำนี่ละยืนโดนบ่ได้หัวเข้าสิหลุด ไปแล้วครับผม ฝากติดตามด้วยครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ